หนึ่งกระถางใช้ให้คุ้มครับ บางคนอาจจะแย้งมาว่า เอ๊ะ ปลูกเยอะเกินไปในหนึ่งกระถางมันก็จะแย่งอาหารกันแล้วทำให้พืชไม่โต คือผมใช้วิธีนี้ครับ คือ ปลูกในกระถางหลายต้นก็จริง แต่ อาหารของพืชก็คือปุ๋ยนั่นเอง อันนี้ผมใส่ให้เยอะให้เพียงพอ เพราะว่าผมมีปุ๋ยเยอะนะครับ คือปุ๋ยที่ทำจากเศษอาหาร เศษอาหารในครัวเรือนมีทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้น ทำปุ๋ยทุกวัน ปุ๋ยจึงมีเยอะนะครับในส่วนนี้ อย่างกระถางนี้นะครับ ผมปลูกมีพริกอยู่ 3 ต้น เด็ดยอดเพื่อให้แตกกิ่งแล้ว 2 ต้นนะครับ แล้วมีมะเขือเทศขึ้นมาอีก 2 ต้น ก็จะเป็น 5 อันนี้ไม่ห่วงนะครับ เพราะปุ๋ยเยอะอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูกระถางนี้ กระถางนี้มีพริกอยู่ 6 ต้นนะครับ พริก 6 ต้น มะเขือเทศอีก 1 นะครับ แต่พริกยังไม่ได้เด็ดยอดนะครับ พริกนี้ยังจะมีการเด็ดยอดแล้วก็ให้แตกกิ่งได้เยอะๆด้วยนะครับ คือเรื่องปุ๋ยผมไม่ห่วง ผมถึงกล้าปลูกแบบนี้ กระถางนี้มีพริก 4 ต้นนะครับ เด็ดยอดทั้งหมดแล้วนะครับกำลังแตกกิ่ง แล้วมีมะเขือเทศอยู่ต้นหนึ่ง ก็รวมกันเป็น 5 ต้น ส่วนกระถางนี้จะเยอะหน่อยนะครับ มีมะเขือเทศ 2 มีพริกอยู่ 7 ต้นนะครับ แต่ก็รอเด็ดยอดอยู่ก็มีนะครับ ยังไม่โต ก็สรุปได้ก็คือว่า กระถางหนึ่งเราใช้พื้นที่ ให้คุ้มที่สุดนะครับ ในการปลูก เพราะว่าการปลูกในกระถางมันดูแลง่ายนี่ ใช่ไหมครับ รดน้ำมันก็อยู่ในกระถาง ใส่ปุ๋ยมันก็อยู่ในกระถาง พืชได้กินเต็มๆอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราอย่าให้ขาดปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพผมมีเยอะนะครับ ดังนั้นผมจึงปลูกแบบนี้ได้ ใครจะลองทำแบบนี้ดูก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ